ฮอร์โมนเนี่ยมันสําคัญกับร่างกายเรามากแค่ไหนจากคนที่เคยทําแบบดูแลลูกได้ออสอนหนังสือลูกทำกับข้าวให้ลูกได้ทําอะไรไม่ได้เลยคือมันเหมือนร่างกายมันไม่มีแรงอะ่ะอ่อนเพียเวียนหัวบ้านหมุนจิตใจหดหู่ซึมเศร้าแบบเหมือนจะตายอะ่ะอาการไหนบ้างคะที่ส่งผลกับชีวิตประจําวันมากคนไม่รู้เยอะนะว่าเอา เรานอนไม่หลับเนี่ยมันมาจากฮอร์โมนคนไม่รู้นะสาหรับผู้หญิงอ่ะมไม่ค่อยรู้มไม่ค่อยรู้ว่านอนไม่หลับเนี่ยเกิดจากฮอร์โมนเพศลดคือเขาก็จะไปคิดว่าเกิดจากเครียดไหม,มอ่าหรือว่ากินกาแฟมากไป<ม>พยายามหาสาเหตุ<ม>อื่นๆนอ่ะเออซึมเศร้าหรืออะไรต่างๆคือจริงอยู่พวกนี้ทั้งหมดมีผลหมดแต่หนึ่งอันเลยที่สําคัญคือฮอร์โมนเพศเราลดก็คือใช้ตังกุยศิศยทิวัตด,ดูแลตัวเองมาตลอด8ปี ใช่ค่ะมั่นใจมากต้องบอกว่า,าตัวนี้มัน,นพิเศษมากเลยนะไปดูสตรอรี่ประวัติของเขาคือมีการใช้ตั้งแต่สมัยหมอโฮจุนจเขาก็จะมีแบบในการผลิตเนี่ย<ม>เขาจะมี Order of m i x i n g แล้วก็คือมีการใช้ในผู้หญิงที่เกาหลีมานานคนเนี่ยหันมาใช้ตัวนี้ในการดูแลสุขภาพเยอะมากตอกย้ำความแน่นอนด้วย3 c มค n i c a l study การันตีจากผลลัพธ์ของผู้ใช้จริงเภสัชพันธ์คอนเฟิร์มสารสกัดของเราผ่านอยอแคนาดาอยอเมริกาอยอเกาหลีได้รับรางวัล i r อา ท,ทูเป็นรางวัลเสมือนโนเบลของเกาหลีเลยสินค้าเอสเซล่าโปรเอ็ล่าสุดได้รับรางวัลเหรียญเงินจากประเทศสวิตเซอร์แลนด์เป็นรางวัลน,นวัตกรรมบอกเลยว่าไม่มีสินค้าไวททองไทยตัวไหนที่ทําได้แบบนี้ผลิตในโรงงานมาตรฐานสูงสุดเป็นมาตรฐานทรงออกอยุโรปอเมริกา ISO 22000 GMP HACCP